สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้ วันนี้นะคะทางช่องนะคะมาใน อี พี ที่สามร้อยหก สามศูนย์หกนะคะ ราคาเดียวเลย องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลย นะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกค่ะ รายการที่หนึ่ง องค์นี้จะเป็นเหรียญ พระไพโรจน์นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญพระไพโรจน์นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับแสงไฟนิดนึงนะคะนะ อ่า เนี่ยค่ะ เหรียญพระไพโรจน์เป็นเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยค่ะ เหรียญพระไพโรจน์นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้จะเขียนว่า วัดสวนส้มนะคะ ปีสองห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะคะ ปีสองห้าศูนย์หนึ่งเป็นเหรียญสีทองสีสวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ องค์นี้ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อชินแห้งๆนะคะ เก่าๆ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆ สภาพดี รายการที่สอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือ เก่าๆมาแบบนี้เลยจ้ะ เก่าๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะมาแบบไหนไปแบบนั้นมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะจ๊ะไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทจ้ะรายการที่สาม ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาในราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะ สี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะพี่จ๋า จัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามจ้ะ สามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่อีนะคะเนื้อทองแดงลมดำ นี่นะคะเหรียญหลวงปู่อีค่ะเป็นเนื้อทองแดงลมดำสภาพเก่านะคะตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดสาม สภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก กันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะองค์นี้ไม่มีแตกนะคะไม่มีแตกนะไม่มีแตกไม่มีหักนะคะองค์นี้ พระนางพญาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะตรงเส้นคอตรงนี้นะคะจะเป็น รอยลานนะคะ จะเป็นรอยลานนะคะองค์นี้ เป็นรอยลานเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะความแห้งของดินนะคะเก่าๆแบบนี้เลย รอยลานสวยๆนะคะ สภาพดีนะจ๊ะพี่จ๋าสภาพดีรอยตัดสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่หก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะรายการนี้ เป็นรายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท รายการที่หกนะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ดจ้ะ รายการที่เจ็ดนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง นะคะ สวยเดิมสภาพดี ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ ด้านหลังเป็นยันสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปด เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ขา กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ของดีของเด็ดราคาไปต่อกันได้นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดจ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อสีเงินสีสวยแบบนี้เลย เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ มีโค้ดมียันด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันปั๊มแบบนี้ค่ะ เนื้อสีเงินเงินนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกสีสวยกันน้ำได้แบบนี้เลย มีห่วงนะคะ มีห่วง พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า เนี่ยนะคะสามร้อยบาทจ้ะรายการที่เก้า รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อทองอะไรนะคะสวยๆเก่าๆนะคะคราบแดงๆตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีนะคะแบบนี้เลยเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสีทองแบบนี้นะคะรายการนี้ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบค่ะสามร้อยบาท เหรียญพระพุทธชินราชเป็นเนื้อสีทองแบบนี้นะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะรายการหนึ่งหนึ่ง รายการหนึ่งหนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักเนื้อทองแดงรมดำสภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพใช้ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งสามนะคะสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะปีสองห้าหนึ่งสาม เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพใช้มาแบบนี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรายการที่สิบสองจ้ะ รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะคราบเขียวๆตามซอกนะคะคราบเหงื่อคราบไคลนะคะจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งเหรียญเอ่อทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม รายการที่สิบสองนี้นะคะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสอง นี่นะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสาม สวยนะคะเก่าสภาพดีแบบนี้เลย สามร้อยบาทรายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้าเนื้อสีเงินฉลุลายแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะปีหกห้าเป็นเนื้อสีเงินฉลุลายแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะสภาพสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะด้านหลัง สวยๆสภาพดีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำเลยจ้ะนี่นะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆมีโค้ดด้านหน้าแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยเดิมสภาพดี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าสวยๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะพลาสติก มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะรายการนี้ เป็นรายการที่สิบห้านะจ๊ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะรายการที่สิบห้าพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ จ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีนะคะ ทุกรายการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดราคาไปต่อกันได้นะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อไปนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่า องค์นี้นะหนู เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อไปนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณ เขาพูดมาแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพกันเลยนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ดูกันได้เลยนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่แล้วจัดกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหกจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เขา เป็นอ่าอะไรนะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋า เจ้าของเดิมเขาบอกมาเหมือนกัน แต่ส่วนตัวน้องจำไม่ได้นะว่าเป็นพิมพ์อะไรนะ รู้แต่ว่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเลยค่ะ มวลสารนะคะ มวลสารองค์พระเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ มวลสารองค์พระนะคะ จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นพระรอดค่ะ เนื้อดิน เป็นพระรอดเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พระรอดเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย หน้าตายังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่สิบแปดจ้ะ สามร้อยบาท นะจ๊ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า ไม่ทราบเลยค่ะ ว่าองค์นี้เป็นพระอะไรนะ เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบเลยนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ แต่องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งๆหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย นะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นรายการที่ยี่สิบจ้ะ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แต่องค์นี้พิเศษอยู่อย่างหนึ่งเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นการลงรักน้ำเกลี้ยงค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่า เป็นการลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะแต่ว่าหนูดูแล้วนะเนี่ยนะดูเห็นพร้อมพี่ๆเลยนะเป็นสีทองทองมาแบบนี้ด้วยค่ะเนี่ยเห็นไหม เห็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะปิดทองเหรอจ๊ะเนี่ยนะจะเป็นแบบเหลือบทองมาแบบนี้เลยนะด้านข้างด้านหน้าก็จะมีรอยลักน้ำเกลี้ยงนะคะ เนี่ยนะคะสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง นะคะมวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะองค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะสามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะพี่จ๋าองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ไม่บวกเพิ่มนะคะไม่บวกเพิ่ม รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สองหนึ่ง องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีทองทองนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีทองทองแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆสภาพดีอยู่นะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลัง สวยๆเก่าๆนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะองค์นี้ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะคะพิมพ์พุงป่อง นะคะพระปิดตาเนื้อสีทองพิมพ์พุงป่องๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ มีรอยจานยันชัดเจนนะคะทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนี้สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ศูนย์ แปด สาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อย บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะ เนื้อสีเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะ สภาพเหรียญเส้นเหรียญสวยๆนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง สวยนะคะ สวยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะจ๊ะ สามร้อย บาท สามร้อย บาทจ้ะ รายการที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงไม่ เขาเรียกอะไรนะ พระปิดตาเนื้อผงเหรอจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวน้องไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าเก่าอะ เก่ามาก เนี่ยนะคะ มวลสารชัดเจนเลยนะ เก่าแบบเก่าดูสบายตาเลยอะนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ พระเนื้อผงแล้วกันเนาะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่จ้ะ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะจ๊ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะ รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะ ไม่แน่ใจนะคะ เอา เอาเป็นแบบไม่แน่ใจแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องก็ดูไม่เป็นนะ แต่ว่าองค์พระเหมือนพระพุทธชินราชเลยเนาะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า จ้ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆเก่าๆกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะจ๊ะ รายการที่ ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก รายการที่ ยี่สิบหก นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญท้าวเวสจ้ะ ลงยาสีด้านหน้า เป็นเหรียญเนื้อโลหะ เป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเหรียญเนื้อสีทองทองนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อสีทองทองนะคะ ลงยาสีเขียวด้านหน้าแบบนี้เลยนะจ๊ะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ เป็นยันเป็นตัวหนังสือนะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ สามร้อย บาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆเก่าๆสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว รายการที่ยี่สิบแปด เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญจอบเหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อทองเหลืองเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเขียนปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ ใช่ไหม เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ สามร้อยบาท ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะจ๊ะพี่จ๋า องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ กดสั่นกระดิ่งกันไว้เลยจะได้ไม่พลาดของดีนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ